สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนเข้า Open Chat กันนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็แคปหน้าจอก่อนนะคะ แคปเลยค่ะ แคปเสร็จแล้วนะคะ ก็เข้าเห็นคนหาตรงไลน์ไหมคะ พอเนี่ยตรงหางท้ายมันนะคะ จะมีสแกน QR code แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดเข้าไปที่รูปภาพนะคะ นี่รูปภาพ รูปภาพ กดเข้าไปเลยค่ะ พอเรากดเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เลือกรูปที่เราแคปมาเมื่อกี้นี้ค่ะ รอมาสแกนเสร็จก่อนนะคะ นี่แล้วมันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะคะ พอเข้ามาในหน้านี้เสร็จปุ๊บ ก็รอมันก่อนค่ะ ทุกคนเห็นคำว่าเปิดในไลน์ไหมคะ ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปเลย โอเค หลังจากนี้ก็เข้าได้แล้วนะคะ ถ้าใครไม่อยากเข้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าใครไม่อยากเข้าแบบนี้ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในชุมชนแล้วก็ในคอมเมนต์นะคะ